เป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูง ให้ผลผลิตสูง ไม่คมไม่คันไม่ค่อยมีขนนะ โตไว
นี่คือเนเปียร์ปากช่อง
<laughs> แล้วก็ เลยเอามาส่งเสริม ก็เลยเอาตัวเนี้ยเป็นจุดขาย กับกรมปศุสัตว์ว่าหญ้าตัวเนี้ยน่าจะส่งเสริมน่าจะทำกัน น่าจะเอาเป็นของขวัญให้เกษตรกร ก็คิดนะ
อืม
จากศึกษาไปก็มาส่งเสริม ทีนี้เกษตรกรเองก็ ไม่ อาจจะก็อย่างที่ผมบอกอาจจะเขาคิดว่า มันไม่ใช่เขาไง <laughs> ที่จะเข้ามาตัดหญ้าใช่ไหมหมออาจารย์
ใช่
มันเหนื่อยนะ ต้องมาตัดหญ้าเอาไปหั่นต้องซื้อเครื่องหั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองโอ้ ซื้อให้กินอย่างอาจารย์ว่าดีกว่า <laughs> เพราะนั้นบางทีก็อ้าวมีเต็มที่อะไรเงี้ย
ผมว่าเอาเงินซื้อฟางมาปลูกหญ้าจะดีกว่า
อาจารย์บอกกันจริงเลย เนี่ยถ้าผมไม่มีหญ้าผมกินฟางล้วนเนี่ยวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า10 ก้อนนะ แต่ว่าถ้ามีเนเปียเนี่ยอาจจะใช้ฟางแค่2 ก้อนวันนึง
อืม
เพราะนั้นมันก็ประหยัดไปได้แต่ว่า เราซื้อฟางปีหนึ่งอ่ะเราจ่ายเงินปีหนึ่งแล้วเราไม่เห็นว่าแต่ละเดือนมันค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราจ่ายไปหมดแล้ว <laughs> มันจ่ายไปก้อนแล้วเราคิดว่าไอ้มันต้นทุนจะมีแต่หัวอาหารแต่มันไม่ใช่ไง
ใช่มันจ่ายเป็นก้อนไปแล้ว ไม่ใช่แล้ว
<laughs> มันคือ